พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี 2565
พี่น้องที่เคารพครับมาร่วมกันกอดคอเอาประชาธิปไตยของเราคืนมาเอาเผด็จการของคุณคืนไป ดังที่กราบเรียน ว่าตราบใดที่บ้านเมืองเราไม่เป็นประชาธิปไตยอย่าหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้อยู่ดีกินดี เราจะยังคงถูกโดดเดี่ยวจากเวทีโลกผู้คนตกงานธุรกิจการค้าเสียหายเราเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ พรรครวมใจไทย พรรคน้องใหม่ของคนรุ่นใหม่ ผมขออาสาท่าน เรามากอดคอกันสู้ถ้าได้มีโอกาสบริหารบ้านเมืองจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และถ้ามีโอกาสได้เป็นฝ่ายค้านก็จะดูแลบ้านเมืองแทนพี่น้องประชาชนครับ
สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องที่เคารพครับ โลกยามเช้าที่บ้านผมที่โคราช ความหนาวเหน็บเริ่มมาเยือน ความหนาวเหน็บเริ่มมาเยือน ก็เลยต้องใส่ชุดอย่างนี้ ไม่ได้แล้วครับมันนั่งสั่นครับ10 องศา หลายแห่งก็หนาวเหมือนผมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือในต่างประเทศ ได้ข่าวว่า เท็กซัสหนาวหนัก แล้วก็ในนิวยอร์กก็เป็นปกติธรรมดาของต่างประเทศ ที่มีความหนาวในช่วงนี้บ้านเรา ดูแลรักษาตัวเองนะครับ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเพราะเดี๋ยวจะป่วยเอา พี่น้องทั้งหลายเราเข้าใจ เห็นความทุกข์ยากของพี่น้อง ประชาชนที่เดือดร้อนในเวลานี้ มันเป็นความทุกข์ยากที่ หลายคนมีหนี้มีสิน หลายคนรายได้ไม่พอกับรายจ่ายมันตกงาน เมื่อไม่มีรายได้มันก็ไม่มีจะกินครับ นี่คือความทุกข์จากค่าครองชีพสูง ไหนจะเงินเฟ้ออีก ไหนจะสินค้าแพง เครื่องอุปโภคบริโภคแพงหมด ค่าไฟฟ้าก็แพง หรือว่าพลังงานก็แพงครับ นี่คือความทุกข์ลูกหลานจบมาอุตส่าห์ส่งเรียนหนังสือ ก็ไม่มีที่ทำงาน อยากจะเห็นรัฐบาลเนี่ยหาเงินเข้าประเทศ แทนที่จะ กู้เอามา แล้วก็มาใช้จ่าย จนมันเป็นหนี้สินมากมายซึ่งเป็นหนี้สาธารณะนี่ท่วมหัวนะ ท่วมหัว นะ แล้วก็หนี้ครอบครัวเรือนเนี่ยมัน90 กว่าเปอร์เซ็นต์หนี้สาธารณะเนี่ย มันบานทะโลกไปเกือบ 70% ของ GDP แล้วนะครับ รัฐบาลนี้ถึงพยายามไง ลดแลกแจกแถมเพื่อเอาใจพี่น้องประชาชน ผมว่านี่มันใกล้เวเนซุเอลาเข้าไปแล้ว เมื่อไม่มีเงินเรา มีทองเรามีเงินสำรองเงินตราต่างประเทศในคลังหลวง ก็พยายามจะเอาคุณกิติรัตน์เนี่ยเข้าไปเป็นประธานแบงก์ชาติประธานคณะกรรมการ เพื่อจะฉกไอ้เงินพวกนี้ แต่พี่น้องคนไทย ส่วนใหญ่เขาไม่เห็นด้วย เขาไม่เห็นด้วยที่จะเอาเงินสำรองระหว่างประเทศ เงินสำรองระหว่างประเทศมันเป็นเงินสำรองเอาไว้เพื่อการันตี การพิมพ์ธนบัตรหรือพิมพ์แบงค์ ว่าเรามีเงินสำรองเราสามารถจะพิมพ์แบงค์ออกมาได้ ถ้าเราไม่มีเงินสำรองมันพิมพ์แบงค์ออกมาก็เป็นแบงค์โกงเต็ก อีกอันหนึ่งให้ต่างชาติเขารู้ว่าเรามีเงินสำรองระหว่างประเทศเยอะเขาก็กล้ามาลงทุน แต่ถ้าเรามีเงินสำรองระหว่างประเทศน้อยเขาก็ไม่กล้ามาลงทุน ฉะนั้นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่ผมบอกกับพี่น้องทั้งหลายไว้ก็คือหนึ่งการส่งออก การส่งออกที่รัฐบาลไม่มีปัญญาการส่งออก ผมบอกให้10ทักษิณพ่อทักษิณ ก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ไม่เหมือนแต่ก่อน ตั้งแต่อินหนีไปต่างประเทศมีคดีมากมายก่ายกองเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันกลับมาเนี่ย ไม่เหมือนเดิมหรอกครับเชื่อผมเถอะ คดีความที่ตัวเองกำลังผจญอยู่ ไม่ใช่ว่า คนชื่อทักษิณชินวัตรจะสั่งการได้ว่า ตัวเอง จะต้องไม่ติดคุก เส้นดีเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บ แล้วก็ มีตั๋วช้างอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงหรอกครับ ขบวนการยุติธรรมเรากำลังดำเนินไปได้ ฉะนั้นนักลงทุนต่างประเทศที่เราเห็นกันอยู่มันยังไม่มีสักรายที่เข้ามาให้เป็นรูปธรรม มีแต่การท่องเที่ยวเท่านั้นแหละครับที่ดีขึ้น แล้วเวลานี้มันปรากฏขึ้นมาโดยรัฐบาลเนี่ยจะรู้หรือไม่รู้ผมไม่ทราบ ไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยที่ผมขึ้นพาดหัววันนี้ มันมีทั้งทัวร์จีนมีทั้งทัวร์เวียดนามที่มาถล่มไทย ผมบอกว่าเรื่องนี้รัฐบาลถูกต้มเปื่อย ผมพูดให้ท่านทั้งหลายฟังในเช้ามืดของวันที่ 23 ธันวาคม นี่คือข่าวทะลุไมค์ซึ่งว่ากันตั้งแต่ตี 5ฉะนั้นผมดูวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ <coughs> ดูวันนี้แล้วเนี่ย <coughs> จำนวนนักท่องเที่ยว มันทะลุเกินเป้าหมายถึง5ล้านคน หมายความว่า เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย มันเข้ามา28ล้านคน แสดงว่าปีนี้2567ซึ่ง อีกไม่ ถึง10วันก็ จะผ่านพ้นไป2567ก็แสดงว่า2567เนี่ย มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย อีก7ล้านคน เฉลี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไหลทะลักเข้ามาเมืองไทยเนี่ย เดือนหนึ่งกว่าล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ แทบไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ แทบไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ อันนี้เป็นข้อแตกต่าง เป็นข้อแตกต่าง ว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ย ปีนี้ แตะ7ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเป็นเท่าตัวครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้ เราไม่ได้สังเกตเราไม่ได้ รังเกียจนักท่องเที่ยวจีน แต่ที่เข้ามาเนี่ยมันหลอยถ้วย มันหลอยถ้วย มันเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ นะแล้วเป็นการบังเข้ามารัฐบาลไม่ได้เข้มงวดเหมือนเก่า ไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย ทัวร์ศูนย์เหรียญคืออะไรพี่น้องทั้งหลายครับ ทัวร์ศูนย์เหรียญคือทัวร์ที่ขายในราคาที่ต่ำกว่าทุน แล้วก็ถอนทุนหรือเอากำไรด้วยวิธีการพานักท่องเที่ยวเนี่ย ไปช้อปปิ้งในร้านค้าเครือข่ายของพวกคนจีนสีเทาเอง ที่เขามาตั้งร้านขายจิวเวลรี่ตั้งขายของที่ระลึกตั้งร้านอาหารตั้งอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ไปบีบ โรงแรมบีบร้านอาหารซึ่งไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ เมื่อวานซืนเนี่ย ก่อนจะกลับมาที่โคราชเนี่ยผมก็ไปนั่งกินข้าว โรงแรมรอยัลรัตนโกสินทร์ ไม่น่าเชื่อผมไม่เคยเจอว่าไอ้บุฟเฟ่กลางวันเนี่ย หัวละ200 บาท หัวละ200 บาท โรงแรมแทบไม่ได้อะไรฮะแต่จัดอาหารเนี่ย มันเป็นผักซะเป็นส่วนใหญ่ เขาก็กำไร แล้วก็แบ่งกันกับไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญที่ผมว่านะ แล้วทัวร์วันนั้นที่ผมไปนั่งเนี่ยปรากฏว่าเป็นทัวร์เวียดนามเยอะ ฉะนั้นไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญน่ะนอกจากเป็นทัวร์จีนแล้วยังมีทัวร์เวียดนาม ตอนนี้ทัวร์เวียดนามเริ่มรุกมาเมืองไทยคือหลายประเทศนะอยากมาเที่ยวเมืองไทย คนจีนอยากมา เพราะว่าคนจีนมัน 1,400 ล้านคน ไม่ได้เคยมาเมืองไทยเลยเป็นคนบ้านนอกแต่มีตังค์แต่ไม่ต้องจ่ายไง ไม่ต้องจ่ายให้บริษัททัวร์ในเมืองจีนมาแต่ตัว แต่มาโดนต้มมาในเมืองไทย แล้วมาซื้อของที่ไหนซื้อของที่ร้านค้า ที่กลุ่มพวกนี้ที่เขาเรียกว่าไอ้กลุ่ม นักลงทุนสีเทาเนี่ยมันจัดเข้ามันไว้ มันมาเช่าโรงแรมไว้เป็นชั้นๆ นะมันมาเช่า ร้านอาหารไว้ห้องนี้เช่าหมดนะ จัดอาหารไว้ตามโปรแกรมที่มันบอกไปซื้อของร้านของที่ระลึก พอได้กำไรปั๊บมันก็ใช้มือถืออย่างเงี้ยโอนเข้าบัญชีมันที่เซี่ยงไฮ้บ้างที่ปักกิ่งบ้าง แล้วถามว่าเราได้อะไร เราได้นิดหน่อยแทบจะไม่ได้อะไรเลยนักท่องเที่ยวมันทะยานขึ้นมา2 เท่าณวันนี้ แต่มันทำเงินให้ประเทศเราน้อยมาก ซึ่งเราควรจะได้น้ำมากกว่านี้ถ้ารัฐบาลฉลาดรัฐบาลเข้าใจในการบริหารประเทศ นี่แหละครับ เพราะที่ผ่านมาในการแก้ปัญหาไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย ไม่ใช่รัฐบาลไม่แก้ปัญหาเขาก็แก้ปัญหามาตลอด แต่เพียงแต่ว่าเรามีรัฐมนตรี ที่ท่านเก่งทางด้านการปกครอง คุณเสริมศักดิ์พงษ์พานิช แต่ไม่ได้เก่งทางด้านการท่องเที่ยวมาเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว ผมก็เห็นว่า ยังอ่อนหัดนิดนึง ไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยมันแอบมาตลอดครับ นะจากฝั่งจีน ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ที่ต้องนำเที่ยวตามรายการ แล้วเขาก็มีรายการของเขาห้ามเปลี่ยนแปลงกำหนดการโดยไม่ได้รับอนุญาตมีการจัดทำบัญชีรายชื่อบริษัทนำเที่ยวคู่ค้าอะไรต่างๆนะแล้วตอนนี้มันมาไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วคนจีนเนี่ย เราไปจีนก็ไม่ต้องใช้วีซ่า ไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย สมัยรัฐบาลลุงตู่เนี่ยเขาเคยดำเนินการจับกุม เขาเคยดำเนินการจับกุมเคยปราบมา ว่าอย่างนี้มันไม่ได้ ไทยเราไม่ได้ภาษีอะไรมากมายก่ายกองเลยแต่เราเสียเปรียบ ไกด์ของเรามันก็ไม่ใช้ไกด์ของมันทั้งที่ไกด์เราเนี่ยเดี๋ยวนี้คนไทยพูดจีนได้เก่ง เรามีโรงเรียนหลายโรงเรียนที่สอนภาษาจีน ผมก็ส่งหลานไปเรียนภาษาจีนตั้งแต่อนุบาลเขาก็พูดจีนได้พูดอังกฤษได้ เดี๋ยวนี้มีเยอะ ฉะนั้นเราควรจะใช้ไกด์ของไทยแต่นี่มันดันใช้ไกด์ของจีนซึ่งไกด์ของจีนเนี่ย มันไม่รู้วัฒนธรรมไทยนะ เรียกว่าพานักท่องเที่ยวผ่านวัดพระแก้วมันอธิบายไม่ได้วัดพระแก้วนี่คืออะไรพระราชวังเก่าคืออะไรสนามหลวงเคยเป็นยังไงมา ตลาดน้ำเป็นยังไง นักท่องเที่ยวมันอยากจะมากรุงเทพอยากจะไปพัทยาอยากจะไปภูเก็ตหรืออยากจะไปเชียงใหม่ ปรากฏว่าสมัยลุงตู่เนี่ย เคยปราบเรื่องนี้ แล้วก็ ไปสู่ขั้นตอนการพิจารณาคดีในศาล ปรากฏว่าในปี 2565 เมื่อ2 ปีที่แล้ว ศาลฎีกาได้ยกฟ้องครับ ไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยยกฟ้องเพราะหลักฐานไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้ปัญหามันกลับมาอีก นะแล้วก็ได้รับความสนใจเพราะจีนมันเปิดประเทศนี่เปิดประเทศมา2 ปีแล้วไง พอเปิดประเทศ มันอัดอั้นมานานหลังโควิดมันก็เที่ยวกันนี่นักท่องเที่ยวจีนกลับไปเที่ยวสิงคโปร์กลับไปเที่ยวเวียดนามกลับไปเที่ยวกัมพูชาแต่มาไทยเยอะที่สุด เพราะ ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมมันมีวิวทิวทัศน์สวยมี location นี่ดีงามแล้วก็นิสัยใจคอของคนไทยคนจีนเนี่ยเขารักคนไทยเขาชอบคนไทย นะแล้วก็เชื้อสายอะไรต่างๆเราก็เกี่ยวข้องกับจีนมาเยอะคนไทยก็เป็นคนจีนเก่า นะทั้งกงทั้งอาเจทั้งอาเจกอะไรก็เป็นคนจีนมาเขาก็อยากมาเที่ยวไทย นะแล้วไอ้การจัดทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการทำลายการท่องเที่ยว นะหลายคนบอกมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจใช่ครับแต่มันไม่ได้เท่าที่ควร นะเพราะไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญมันไม่ได้เก็บตังค์เขาเลยอะ เมื่อไม่ได้เก็บตังค์เขาเลยเนี่ยมันมา มันก็พกตังค์มา แล้วมันก็ถูกหลอก นะไกด์ของมันก็ประกบแจเลยเหมือนกับเราเคยไปทัวร์ต่างประเทศไหมนะไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นไปอะไรเนี่ยมันจะพาเข้าไป นะไปเวียดนามเหมือนกันมันจะพาเข้าไป แหล่งช้อปปิ้งของมัน นะ แหล่งช้อปปิ้งของมันไปซื้อของที่ระลึกไปซื้ออาหารเสริมไปซื้ออะไรไปซื้อเพชรซื้อพลอยอะไรของมัน นะถ้าเราใจแข็งหน่อยเราก็ไม่ซื้อ นะแต่มันก็พยายามกล่อมให้ซื้อว่าไอ้นี่ดีนะกินแล้ว นะรับประทานแล้วอาหารเสริมตัวนี้สามารถช่วยเรื่องโรคเกาต์ได้โรคหัวใจได้โรคปวดเมื่อยได้อะไรต่างๆเหมือนกันมันมาเมืองไทยมันก็ไปร้านสมุนไพรไทย นะแต่ที่ร้านน่ะได้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะอะไรมันเป็นร้านของมัน มันซื้อไว้แล้ว มันดำเนินการไว้แล้วแล้วมันใช้คนไทยเนี่ยเป็นนอมินี ฉะนั้น คนจีนที่เข้ามาเที่ยวปีนี้ ซึ่งทะยานขึ้นไป2 เท่าเนี่ย ดำเนินการโดยธุรกิจของพวกคนจีนสีเทาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับพี่น้องทั้งหลาย ผมถึงบอกว่าความหวังเดียวของเราเวลานี้ก็คือการท่องเที่ยว ที่เป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจ แต่กลับผิดหวัง รัฐบาลไปสนใจเรื่องอะไรหลายเรื่อง ลดภาษีอย่างเงี้ยลดภาษีให้กับ อสังหาริมทรัพย์ หลายคนตะโกนถามบุญรวีบอกเฮ้ยมึงลดภาษีให้อสังหาริมทรัพย์มันก็เอื้อประโยชน์กับนายกหรืออดีตนายกหรือเปล่าเขาทำธุรกิจพวกนี้ ผมบอกผมเป็นคนไม่คิดมาก เป็นคนไม่คิดมากแต่ทำให้มันดีที่สุดวันนี้ก็คืออะไร คือการท่องเที่ยวที่มันกำลังบูมอย่างที่ผมบอก ปีหน้ามันจะเยอะกว่านี้แต่เราจะมีมาตรการยังไงก็โดยรัฐบาลมันต้องคิด ไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยซอฟต์พาวเวอร์เอ้าพี่น้องทั้งหลายซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร หมูกระทะเกาหลีเหรอหมูกระทะเกาหลีจำได้ไหมนายกเคยพูดสนับสนุนให้พี่น้อง มา เปิดร้านหมูกระทะเกาหลี เดี๋ยวนี้หมูกระทะเกาหลีมันก็เจ๊งบงไปตามๆร้านอาหารแทบอยู่ไม่ได้ แล้วจะชักชวนพี่น้องไปทำอะไรทำอาชีพอะไรขุดดินขายอย่างเงี้ยเหรอ การท่องเที่ยวไม่พูดเลยว่ามันจะสนับสนุน พี่น้องประชาชนคนไทยในภาคท่องเที่ยวยังไง ในหลายแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย คนไทยหลายคนก็มีงานทำจากการขายสินค้านักท่องเที่ยว ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจากจีนหรือเวียดนามเนี่ย เราไม่ได้กินเขาหรอกครับ เขามีร้านขายของที่ระลึกของเขา แล้วมันบังคับให้ไปซื้อร้านพวกนี้ นี่คือปัญหาที่ผมมาพูดวันนี้ ให้รัฐบาลได้เข้าใจรัฐบาลได้พูด ไม่ใช่ผมออกมาโจมตีรัฐบาลไม่ใช่ออกมาแซะรัฐบาลแต่ออกมาบอกรัฐบาลไม่ถึงกับสอนหรอกครับแต่รัฐบาลลืมไปว่าไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญมันเคยเกิดในประเทศไทย แล้วพอขึ้นศาลแล้วหลักฐานมันส่งไปไม่พอทำอะไรไม่พอศาลก็ยกฟ้อง ซึ่ง ไปโทษศาลไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม และมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือรัฐบาล จะต้องดำเนินการกับ ไอ้พวกนักธุรกิจสีเทาที่เข้ามาหากินหาแดกในเมืองไทย เสียดายครับ เพราะมันเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่จะทำเงินเข้าประเทศ ให้เรามีรายได้จากภาษีอากร จากการเก็บภาษีแล้วเอาภาษีเนี่ยมาบริหารประเทศไม่ใช่สักแต่จะกู้เงินอย่างเดียวจากแหล่งเงินต่างๆเอามาบริหารประเทศจนทำให้ไทยเราเนี่ย จัดงบประมาณแต่ละปีเนี่ยขาดดุลทุกปีต้องกู้เงินมาทุกปี จนเขาบอกว่าเวลานี้เราต้องเสีย ดอกเบี้ยวันละประมาณ 800-900 ล้านถึง 1,000 ล้านนะ ดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับ แล้วเราจะอยู่กันยังไง พี่น้องประชาชนตกงานโรงงานปิดงานโรงงานปิดเดี๋ยวนั่นที่นู่นปิดที่นี่ปิดที่ผมเล่าให้ฟังบ่อยอ่ะ แล้วปิดแล้ว มันจะมีปัญญาไปเก็บภาษีที่ไหนมันก็ไม่ได้ภาษีจากพวกนี้ เราก็หวังการส่งออกสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสเมื่อวิกฤตมันเป็นโอกาส สร้างยังไงครับ ถามว่ารัฐบาลรู้ไหมรู้แต่ทำไม่เป็น ไม่ได้จัดคนที่มีความชำนาญในการทำ เราเป็นครัวของโลก เรามีพืชเศรษฐกิจเยอะที่จะแปรรูป ไม่ใช่มึงจ้องอย่างเดียวกูจะแปรรูปการบินไทยเห็นมีกำไรเยอะแปรรูปเอาไปขายในตลาดหุ้นพวกกูก็คว้านเข้าไปซื้อหมด ต้องการจะเป็น เจ้าพ่อของเมืองไทย กว้านซื้อหมด จากการบินไทย ต้องการจะเป็นเจ้าพ่อ แปรรูป การไฟฟ้าฝ่ายผลิต เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ ยังไม่เข็ดหรือไงที่คุณแปรรูป รัฐวิสาหกิจแปรรูปปตท.เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ จนทำให้พลังงานเนี่ย ถูกซื้อไป 49% โดยกลุ่มพวกใครล่ะครับตั้งแต่ปี 2544 กลุ่มคุณทักษิณหรือเปล่า นั่นคือความจริงที่ปรากฏให้ชัด ว่ามันเกิดมหันตภัยทางเศรษฐกิจ กับพี่น้องประชาชน เราต้องใช้น้ำมันแพงต้องใช้ พลังงานแพงทั้งที่ต้นทุนมันลิตรหนึ่งไม่เกิน20 บาทอย่างน้ำมันเนี่ย แต่เราต้องใช้ราคาน้ำมันถึง40 บาทถึง50 บาท มันบวกไปหมดบวกแวตบวกค่าการตลาด บวกภาษี ภาษีเทศบาลภาษีอะไรต่างๆเยอะแยะ เยอะแยะมันบวกเข้าไปเกือบ20 บาท เข้ากองทุนอีก แล้วก็เอาไปใช้หนี้ให้กับ บริษัทต่างๆที่เขามาทำอย่างเช่นไฟฟ้าอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้สักแอะหนึ่งสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ขายไฟไป 5,000 เมกะวัตต์ ถามเราได้ใช้ไหมเราไม่ได้ใช้เพราะไฟเราพออยู่แล้วโรงงานยิ่งปิดไฟก็ยิ่งเหลือนี่ก็จะซื้ออีก 3,500 เมกะวัตต์ มีคนเขาคัดค้านแต่มันจะต้องแอบทำแน่นอน ถามว่าพี่น้องทั้งหลายต้องเสียตังค์ไหมก็ไม่ได้ใช้ก็ต้องเสียไง ไปดูบิลค่าไฟสิ มันอยู่ในหมวดของค่าไฟฟ้าผันแปร เข้าใจคำไฟฟ้าผันแปรไหม นะคือค่า FT ก็เราไม่ได้ใช้แต่เราต้องเสีย ผมเองที่ไฟที่บ้านใช้ไฟเดือนประมาณ10,000 บาท ต้องเสียเดือนละ 700-800 ทั้งที่เราไม่ได้ใช้เลยไอ้ 700-800 บาทเนี่ย นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ถ้าคุณจะแปรรูป คุณจะแปรรูป คุณแปรรูปพืชเกษตรสิ พยายามให้พืชของพืชเกษตรที่เราเรียกครัวของโลกเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ มาเป็นผลิตภัณฑ์ เยอะแยะทำได้หมดเป็นสบู่เป็นยาสีฟันเป็นน้ำมันนวดขายส่งทั่วโลก นี่ผมยกตัวอย่างมันยังมีอีกเป็นร้อยเป็นพันชนิด รัฐบาลทำเรื่องนี้เหมือนกับเคยทำโอท็อป แต่เวลานี้ไหนบอกว่าทักษิณจะให้เท่าไหร่ 2,000 ล้าน เอาไปเริ่มโอท็อปกัน มันไม่พอหรอกครับ มันไม่พอหรอก พี่น้องที่ทำธุรกิจ SME ก็ดี Micro SME ก็ดี เพราะว่าทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ย เราเคยมี1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสอันนี้สิครับแล้วหาตลาดในต่างประเทศในขณะที่ ในต่างประเทศเขาก็เศรษฐกิจซบเซา แต่สิ่งจำเป็นทั้งหลายคือเครื่องอุปโภคบริโภคยูกยาการรักษาหรือแม้กระทั่งสมุนไพร ของเรามันดีแต่รัฐบาลนี่แหละครับ รัฐบาลไม่สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสตรงนี้แต่ถ้าสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างนี้ มันจะทำให้เราได้ภาษีได้เงิน จากการ ส่งออกเข้ามา ส่งออกเข้ามา และถ้าเงินบาท นะเงินบาท นะมันไม่แข็งนักเงินบาทมันอ่อนไปสัก36 37 บาทตอนนี้มัน34เราก็จะได้เงินมากขึ้น เวลานี้ใครส่งออกไปเนี่ยมันยังได้เงินน้อยอยู่34 บาท ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐถ้ามันขึ้นไปสัก36 37 บาทเราก็ได้เงินจากการส่งออกเข้ามามาก ยกเว้นการซื้อสินค้าจากต่างประเทศนั่นแหละ มันมีปัญหานิดหนึ่งแต่เราก็ต้องยอม เราต้องยอม เราต้องยอมเราได้เงินเข้ามาพัฒนาประเทศเราได้เงินภาษีเข้ามาพี่น้องได้เงินจากการขายสินค้าออกต่างประเทศ นี่คือเครื่องยนต์อีกอันหนึ่งซึ่งคู่กับการท่องเที่ยว ผมเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ให้พี่น้องทั้งหลายได้ตาสว่าง ได้ตาสว่างว่ารัฐบาลซื่อบื้ออย่างเนี้ย ผมต้องใช้คำพูดอย่างนี้ โดยไม่ต้องเกรงใจ นะเพราะไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญมันมีประวัติมาแล้ว มันมีประวัติมาแล้วมันร้ายกาจมาแล้วมันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ เวลานี้มันกลับมาอีกแล้วครับ มันกลับมาอีกแล้วผมถึงบอกว่าพี่น้องทั้งหลายครับ ฟังผมไว้แล้วกลับไปคิดกัน รัฐบาลถ้ามีใครฟังผมไว้แล้วคิดเรื่องนี้กัน ผมยินดีสนับสนุน ไม่ใช่ว่าบุญรวีมาเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทยเป็นฝ่ายค้านนอกสภามึงก็ตะและแต่แต่ด่าทุกวันทุกวันใช่ผมด่าทุกวัน นะเพราะคุณยังไม่มีอะไรดีให้ผมเห็นเลย แต่ไม่ใช่ผมไปด่าคุณอย่างเดียวไปแซะอย่างเดียวแต่ผมก็แนะนำไง แนะนำว่าทางที่ดีมันควรจะทำอะไร ควรจะทำยังไงผมยังไม่มีโอกาสไปขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าผมมีโอกาสวันไหนหนึ่งพลังงานต้องเป็นของคนไทย 100% นะ ออกกฎหมาย ออกกฎหมายเวนคืน กลุ่มทุนหรือใครที่ซื้อหุ้นพลังงานกลับมาเป็นของคนไทย จ่ายตังค์แต่จ่ายในราคาพา ให้มาเป็นของคนไทยทั้งหมด ให้มาเป็นของกระทรวงการคลังทั้งหมด นะและถ้าเป็นไปได้ภาษีต่างๆที่เก็บยุบเก็บยิบต่างๆลดลงมา ฉะนั้นค่าพลังงานค่าน้ำมันเนี่ยมันไม่ถึง40บาท นะดีเซลไม่ถึง30บาทแค่25บาทก็ขายได้27บาทก็ขายได้ และยังมีกำไร นะขายเบนซิน นะจะเป็นซุปเปอร์หรือระดับอะไรก็แล้วแต่ <coughs> ได้เรามีกำไร เพราะเจ้าสัวมันรวยกลุ่มทุนมันรวยเพราะอย่างนี้ นะเมื่อกลุ่มทุนมันรวยแล้วพอแล้ว เอากำไรพวกนี้มาให้กับคนไทยทั้งประเทศโดยการเฉลี่ยให้คนไทยปีละครั้งก็ยังดีเหมือนกับ阿拉斯ก้า เหมือนกับ阿拉斯ก้า นะ ซึ่ง คนไทยจะได้ประโยชน์ และก็จะเป็นประโยชน์กับธุรกิจการค้าต่างๆเพราะน้ำมันมันถูกการค้ามันก็จะไปได้ไกลและ มันก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ดูแลคนไทยโดยไม่ต้องไปแจกตังค์ นะเพราะเอากำไรจากพลังงานเนี่ย นะมาให้คนไทยทุกคนเพราะทุกคนคือหุ้นส่วน จากธุรกิจพลังงานเพราะมันเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำมันเป็นของประชาชนทั้งหมด นะแต่คุณ มีความอยาก มีความทะเยอทะยาน นะ แล้ว ใช้วิธี นะ ใช้วิธีเล่นกล เพื่อ หลอกประชาชนว่า ถ้าเอาไปแปรรูปประชาชนจะอยู่ดีกินดีจะได้เงินเอามาทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วมันเป็นไปตามที่คุณพูดไหมตั้งแต่ปี44แล้ว แต่ถ้าสิ่งที่ผมพูด มันออกไปแล้วพี่น้องประชาชนสนับสนุนผม แน่นอนครับ เอาพลังงานมาเป็นของคนไทยทั้งหมด แล้วกำไรแบ่งให้พี่น้องประชาชนมันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่หนึ่งตกงาน และในยุคนี้เขาใช้ AI เขาใช้หุ่นยนต์กันเยอะ เราก็จะมีเงินก้อนนี้ไว้กินไว้ใช้ แล้วมาทำการค้าเล็กๆน้อยๆนี่คือหลักใหญ่ใจความ เราก็ไปเลือกทำงานที่เราชอบเงินเดือนจะน้อยไม่เป็นไร ไปเลือกทำงานที่เราชอบเงินเดือนจะน้อยน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีเงิน จากกำไรของพลังงานที่กลับมาเป็นของคนไทย นี่คือหลักใหญ่ใจความ มันมีอีกหลายอย่างซึ่ง พรรครวมใจไทยที่ผมขอพูดนิดหนึ่งเพราะ เราเป็นพรรคการเมืองไม่ใช่ทำประชานิยม ผมไม่ได้ทำประชานิยม นะ ผมเป็นเสรีนิยมครับ นะ เราเป็นเสรีนิยม ไอ้เสรีนิยมเนี่ย แน่นอนครับ เราก็ต้องช่วยคนตกงาน เราก็ต้องช่วยคนที่เดือดร้อนต้องช่วยกลุ่มเปราะบาง นะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ และมันก็เป็นลัทธิทางการเมือง ที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนได้ ผมคิดของผมอย่างนี้ นี่คือพูดให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังในยามเช้า นะ ให้ได้กลับไปคิด นะเราช่วยกันคิดครับพี่น้องครับ นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์ ของ วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมในวันที่อากาศมันเริ่มหนาวเหน็บที่บ้านผมที่โคราช มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต เซลล์เพชฌฆาตสร้างจากไขกระดูกสันหลังที่เขาเรียก microphage microfat แล้วเซลล์เพชฌฆาตมันจะลอยอยู่ในเส้นเลือด ถ้าเรารับประทานอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยมันฆ่าทิ้งหมด อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายเนี่ยมันเข้ามา เซลล์เพชฌฆาตหรือ killer cell เนี่ยมันจะฆ่าทิ้งเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยนั่นคือคำ ที่ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขายืนยันจากการวิจัย ของเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ไทยได้ เอาผลการวิจัย มาพิมพ์เผยแพร่เป็นเล่มอย่างนี้ครับ ยอมรับเลยเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คนเขียนไม่ธรรมดานะเป็นศาสตราจารย์เป็นนายแพทย์เป็นด็อกเตอร์และ ตำแหน่งล่าสุดเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ยืนยันชัดเจนท่านไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้ผมนั่นคืองานวิชาการแต่ถ้าผมจะโฆษณาผมก็ต้องขออย.นะจะทำจำหน่ายก็ขออย.มัน10 ปีแล้ว จำหน่ายขายมา10 ปีแล้วและก็โฆษณามาเป็น10 ปีแล้ว นะ แรกๆก็โฆษณาทางสถานีวิทยุ นะจนวันนี้ปีที่11แล้วก็โฆษณาตามที่ได้รับอนุญาตจากอย.อย.ว่าไงอย.ให้อนุญาตว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ Q10 แค่นี้เองรู้แล้ว นะ รู้แล้ววิตามินซีดีไหมล่ะ Q10 ดีไหม วิตามินซีเนี่ย เราประทานไปเนี่ยมันจะทำให้เบต้ากลูแคนออกฤทธิ์มากขึ้นในทางวิชาการ ฉะนั้น นักวิชาการแพทย์เขาแนะนำก็ว่าถ้าคุณซื้อเบต้ากลูแคนเพียวๆเนี่ยคุณต้องไปซื้อวิตามินซีมากินร่วม ฉะนั้นในเบต้าวันไม่ต้องกินร่วมนะครับมันใส่ไปหมดแล้ว นะคุณภาพครับแก้วเอางี้ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดนะสั่งซื้อได้วันนี้วันพุธสบายๆ นะสั่งซื้อก็ได้แต่หัวว่าตัวแต่เช้านะอย่าให้เย็นมากมันส่งไม่ทันถ้าสั่งมาสักก่อนเที่ยงหรือเที่ยงกว่าอย่าให้เกินบ่าย 2 โมงนะเราก็จะรีบส่งให้ท่านนะก็เข้าคิวกันไว้ตอนนี้ก็คิวยาวแต่ก็จะส่งให้หมดพนักงานก็จะรีบส่งให้หมดครับท่านทั้งหลายนี่คือ เรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน เดี๋ยวเย็นนี้เราไปติดตามข่าวการเมืองที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศกัน ว่าบ้านเมืองจะนำไปสู่ความศิวิไลต่อไปตามที่บุญรวี ได้ ตั้งปุจฉาไว้ได้ทำนายทายทักไว้ด้วยเหตุผลมากมายก่ายกองที่เล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังมาตลอดครับพี่น้องครับ